วัยกำลังกินกำลังนอนค่ะ กินอิ่มแล้วก็หลับ ดูบรรยากาศ จะไม่ให้หลับได้ไงล่ะคะ จะทำยังไงดีกับคนนอนหลับ เอาเปรียบกันเกินไปหรือเปล่า แหมวันนี้มีมารยาท ไม่มีเสียงเลย พูดไม่ขาดคำ ตื่นได้แล้วคุณชาย นะ <laughs> ตื่นได้แล้ว
อย่างเดี๋ยวก่อน
นิ่งเป็นหลับขยับเป็น
แดก
<laughs> บรรยากาศดี น่าจะแกล้งทำนี้แบบผูกให้มันหลวมๆเนาะ กำลังหลับแล้วแบบตกลงไปน่ะนะโอ้ จะไปทำที่นาไหม โอ้ยตื่นได้แล้วครับ ไปทำธุระต่อครับ ชอบละสิ
อืมเย็นดี เย็นดีนี่น้ำ
ไปทำที่บ้านหลังบ้าน
น้ำมันยังน้อยอยู่
ไว้นั่งไลฟ์สด นี่
น้ำยังน้อยนะถ้าน้ำเยอะกว่านี้ก็โอเค
ทำแมวพุงด้วยครับ
ไม่คือแมวแล้วแมวไม่ได้แล้ว
<laughs> อิ่มหนักจัดเต็ม โอเค เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ